Hi Eat Sap with me อี พี สี่ วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดวังหลัง เพื่อมากินร้านอรไทยซูชิวังหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็เป็นร้านซูชิร้านอาหารญี่ปุ่นที่ราคาย่อมเยา รวมถึงเราสามารถสั่งขนมจีนมากินได้ด้วยนะคะ ก็เป็นขนมจีน น้ำยาแกงอะไรไม่รู้ลืมไปแล้วนะคะ และมากันที่เมนูแรกโซบะเย็นของเรา ก็จะเป็นเมนูอาหารญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ให้ สาม เต็ม ห้า นะคะ เพราะว่ามันก็กินได้อร่อย แต่ว่ามันยังไม่ได้ถึงเข้าถึง signature layer custom สักเท่าไหร่นะคะ เราก็มากินเทมปุระกรอบๆนะ กุ้งตัวโตๆเลย นี่งามเป็นไงล่ะ แล้วต่อไปนะก็เป็นซูชินั่นเอง ซึ่งเราก็มียำสาหร่ายมาเป็นกับแกล้มด้วยนะคะดูนะคะดูนะคะอ้ามอร่อย แล้วก็มากินซูชินะ สั่งมาหลายหน้าเลยนะคะ ระหว่างที่เรากินไปได้สองสามคำนะ ฝั่งนู้นคือกินไปจะหมดแล้วจ้า โอ้ my god นี่เราก็มากินให้ทุกคนดูเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เริ่มต้นที่ชิ้นละ ห้า บาทรวมจนไปถึง สามสิบ บาทเลย แล้วก็มีหลายอย่างด้วยไม่ใช่มีแค่ซูชิอย่างเดียวนะคะ นี่มีเบิ้ลด้วยอ้าวปลาแซลมอนหลุด เอ้ย แล้วก็ดื่มน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเติมน้ำตาลกันซะหน่อย สั่งโกโก้มิ้นท์เย็นหรือว่าช็อกมิ้นท์นั่นเอง เป็นช็อกมิ้นท์หวานน้อยนะคะ ซึ่งเราก็ต้องคนก่อนดื่มนะคะ นี่ก่อนกลับบ้านเราก็ไปแวะซื้อกุ้ยช่ายซะหน่อยนะคะ จบแล้ววันนี้ บ๊ายบาย